โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Line Rangers นะครับผม ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คือต้องบอกว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ดีนะ ที่ผมอยู่ๆก็หายไปอ่ะ นั่นแหละ โทรศัพท์ไม่ดี คือมันเอาปัญหาหลักๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องการสัมผัสหน้าจอนะครับผม คือจะพูดยังไงดีอ่ะ มันสัมผัสได้ก็ได้นะ แต่บางทีมันจะผีเข้าผีออกอ่ะ อย่างสมมติผมเล่นอย่างเงี้ยเล่นได้นะ สักพักหนึ่งมันจะมันจะสัมผัสเองอ่ะ มันจะเลี่ยนเองอ่ะ ถ้าถ้าใครเคยเห็น เคยโทรศัพท์เคยมีปัญหาแบบนี้นะ จะเข้าใจเลย อยู่ๆเราเล่นอยู่ปั๊บปั๊บแป๊บหนึ่งสัมผัสเอง เล่นไปเล่นมาเข้าแอปนั่นแอปนี่คนเดียวเลย จนผมต้องกดปิดหน้าจอ ทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งก็ได้อะ แล้วก็เปิดหน้าจอใหม่ ถึงจะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิม <laughs> มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แบบ อย่างชั่วโมงนึงก็ต้องมีสัก อย่าว่าแต่ชั่วโมงเลย สักครึ่งชั่วโมงมีสักสามครั้งก็แล้วกันนะ สามสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าสมมติเราเล่นตลอดนะ ครึ่งชั่วโมงมีสักสามสี่ครั้ง สี่ห้าครั้ง เออ มันต้องมีนะสี่ห้าครั้งอะ หรือว่ามันเยอะกว่านั้นวะ ผมก็ไม่เคยนับดิ <laughs> เออ ช่างมันเนี่ย ประมาณนี้แหละนะครับผม ส่วนกิลก็เชิญเข้าได้นะครับ ตอนนี้คนก็เต็มอยู่นะครับผม ไล่ออกหนึ่งคน ครบสี่สิบวันแล้วไม่เข้ามาเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะเขียนกฎไว้ตรงนี้ดีกว่า เออ ใครอยากเข้าก็เข้ามาช่วยผมได้นะ ช่วยมาตี guild war ด้วย คือ guild war ส่วนใหญ่ทีมผมจะตี guild war ได้แบบ ผมไม่ ผมไม่ ผมไม่ได้ออกคำสั่งหรอกเนาะ ผมไม่ได้มีคำสั่งไม่ได้แบบเหมือนกิลอื่นเขา ผมเคยได้ยินนะว่ากิลอื่นเขาจะนัดกันหรือเปล่า เออ จะมีแบบคล้ายๆแม่ทัพอะคนสั่งอะว่าให้ตีป้อมไหนป้อมไหนอะ เออ แต่ของผมไม่มีไงของผมฟรีสไตล์ คือทีมอย่างทีมผมอะ ผมพูดตรงๆนะก็จะมีผมแล้วก็ ไอ ดี สองแค่นั้นแหละ ส่วนคนอื่นเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครบ้าง <laughs> แต่อนาคต อนาคตผมว่าผมจะล็อก อืม ผมจะล็อกแล้วก็เอาคนที่เหลือเนี่ยคัดอยู่ อาจจะเหลือไม่ถึง สิบถึงยี่สิบ คนก็ได้ เออ เราก็ล็อกดีกว่า ซึ่งที่เมื่อก่อนผมเปิดไว้เพราะมันไม่มีใครเข้าเลยนะ ปิดไว้ แต่ แต่เดี๋ยวผมจะปิดไว้ละ ถ้าเกิดว่าออกกันหมดอ่ะ ก็จะเหลือผมกับแค่ ไอ ดี สองเท่านั้น เออ เออ ผมล็อกไว้เลยดีกว่าว่ะ เพราะผม เดี๋ยวผมจะให้คนในช่องเข้ามาก็แล้วกัน ถ้า ถ้าอยากเข้านะ เพราะของผมมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้แบบ มีกฎอะไรมากมาย ผมจะตั้งแค่สามกฎ กฎข้อแรกเลยคือ ถ้าเกิดคุณเข้ามาไม่ภายในสี่สิบวันคุณไม่เข้ามา คุณจะโดนเตะออก เออ สองเลยก็คือ คุณต้องตี guild war อะ guild war เนี่ย ต้องตีสักวันหนึ่ง สมมติว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ย guild war มันจะมีอยู่ประมาณ ประมาณสามวันใช่ไหมจะมีพุธศุกร์อาทิตย์ คุณต้องตีสักวันหนึ่ง ถ้าคุณว่าคุณไม่ว่างจริงๆอะหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่ตีแล้ว อาทิตย์หนึ่งต้องตีสักวันหนึ่งก็คือ วันไหนก็ได้พุธศุกร์เสาร์อะไรเงี้ย ต้องมีส่วนร่วมในการตี guild war สักครั้งหนึ่งต่ออาทิตย์นะครับผม อันนี้คือ อันนี้คือหนึ่งกฎนะ เออ แล้วก็กฎที่สอง กฎที่สาม กฎที่สามก็คงจะห้ามพูดหยาบใส่กันดีกว่า เออ เออ ห้ามพูดหยาบใส่กัน เพราะมันก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม กิลของผมนะ ฟรีสไตล์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่คัดคนด้วยนะ ผมไม่คัดนะ คือใครที่เล่นใหม่แล้วไม่มีกิลอยู่ แล้วไม่อยากจะเข้ากิลผมเข้าเข้ามาได้เลย คุณจะเพิ่งสมัครใหม่ เพิ่งจะเล่นจริงกับจะจะกลับมาเล่นจริงจังแล้วสมัคร ไอ ดี ใหม่แล้ว ไอ ดี เพิ่งไก่กาอยู่เนี่ย ผมก็รับนะ เข้ามาเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าคลิปนี้คุณเห็นแล้วก็จะเข้ากิลผมอะช่วยบอกชื่อผมด้วยนะ ผมจะได้รับไว้ เออ ซึ่งถ้าเกิดมีคนขอเข้ามา ผมก็อาจจะอาจจะไม่รับนะ ขอเข้ามาเฉยๆอะผมอาจจะไม่รับนะ เพราะว่าผมกลัวว่ามันจะเป็น ไอ ดี ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปั้นเฉยๆอะอย่าง ไอ ดี พวกเนี้ย เห็นไหม ไอ ดี พวกเนี้ย เนี่ย เหมือนเป็น ไอ ดี ที่ไม่รู้เหมือนกัน ผมสันนิษฐานนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น สันนิษฐานนะว่าเป็น ไอ ดี ที่เขาปั้นอะปั้นแบบ ปั้นขึ้นมาขายอะเข้าใจไหมอืม น่าจะนะ แต่อาจจะเป็น เนี่ย ดูดิ คืออะไรอะบอทอะเหมือน ไอ ดี พวกนี้มันเป็น ไอ ดี บอทอะเป็น ไอ ดี อะไรก็ไม่รู้ แต่ผมล็อกไว้ละ พูดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ เออ ถ้าใครอยากเข้าก็เข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็บางทีก็ลืมตี guild war เหมือนกันนะบางวันอะอย่างเช่นเวลาขายของอยู่อะเออ ก็ ก็ติด ก็ลืมตีเหมือนกันนะ <laughs> เออ แล้วก็ อันนี้เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะโหดไม่เยอะหรอก ดูอย่างพี่ศิลปะดิ เขาต้องฟาร์มขนาดไหนกว่าจะโหดขนาดนั้นอะ <laughs> ของผมเนี่ย ไม่ได้ขยันเหมือนพี่เขาด้วยดิ ก็ทำใจหน่อยนะ คือต้องบอกว่าโทรศัพท์ผมพังอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มอะไรด้วยนะ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ก็คือเข้ามาเล่นเฉยๆ ทำภารกิจรายวันแค่นั้น แล้วก็แค่นั้นจริงๆ ไม่ค่อยได้ฟาร์มแบบ จริงจังอะไรเลย ไม่ได้ตีหาลูกแก้วศักยภาพ ไม่ได้ตี stage พิเศษ อืม คือตีแค่ทำภารกิจอะ กับตีไอ้พวกเมื่อ อาทิตย์ที่เดือนที่แล้วอะพวกโคลาโบแค่นั้นแหละ พยายามฟาร์มพวกนั้นเฉยๆ อย่างอื่นไม่ได้ทำเลยเพราะ เพราะผมไม่อยากเล่นนานอะโทรศัพท์เก่าผมอะเพราะว่า มัน lag อะ <laughs> มัน lag lag หนึ่งหนึ่งแล้วนะ lag สองเลยบางทีเล่นเล่นอยู่ ทำผ่านหน้าจอเอง และการฟาร์ม ลูกแก้วศักยภาพหรือฟาร์มพวก stage พิเศษเนี่ยมันต้องใช้เวลา เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะ เออ ขนาดเรากดตีคูณสองนะ ถ้าเราต้องตีด่านพิเศษหมดเนี่ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตีเลยเห็นไหม เออ คือ <laughs> เดี๋ยวหาความขยันกลับมาก่อน <laughs> เออ เนี่ยผมไม่ค่อยได้ตีเลย คือถ้าคุณจะตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วไปตีลูกแก้วศักยภาพอีกผมก็เลย คือตีตีอยู่อะเราต้องต้องเห็นมันแหลกไม่พอนะ เดี๋ยวมันจะเข้าอย่างอื่นมั่ว <laughs> อยู่ๆตีอยู่อะ พับหน้าจอไปเองเลย พับหน้าจอไปเองเข้าแอปนั่นแอปนี่มั่ว สัมผัสหน้าจอมันเสียนะ เพราะฉะนั้นผมจะละสายตาจากอันนี้ไม่ได้เลย ปกติเมื่อก่อนผมฟาร์มพวกสายพิเศษผมจะทำเป็นสองหน้าจอไง <laughs> แต่ตอนตอนโทรศัพท์ผมแหลกอะอย่าอย่าว่าแต่สองหน้าจอเลยแค่หน้าจอปกติยังแหลกเลย เออนี่มันใกล้ปีใหม่ด้วย ผมก็เลยซื้อโทรศัพท์มาเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับตัวเองนะครับผม ของขวัญวันคริสต์มาสนั่นแหละ อืม ก็คืออยากได้โทรศัพท์ใหม่แหละ อดทนกับโทรศัพท์เก่ามานานแล้ว เป็นเดือนสองเดือนแล้ว ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับผม ใครอยากเข้า กิวผม เนี่ย กิวกากาของผมเนี่ย ก็ กดนะครับผม คอมเมนต์ว่า ขอเข้ากิวนะครับผม แล้วก็แจ้งชื่อมาด้วย ผมจะรับนะครับผม ผมไม่มีเกณฑ์อะไรรับนะ ตอนนี้นะ อนาคตก็ไม่แน่ ตอนนี้ ไม่มีเกณฑ์อะไรรับ อยากเข้าเข้ามาเลยนะครับผม แต่ต้องแจ้งก่อนนะ แจ้งในคอมเมนต์คลิปนี้เลย แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือ อยากให้ผมอัพ มายากลเป็นเก้าดาวไหม เออ อยากเห็นไหม ไอดีผมจะโหดขึ้นหรือเปล่า <laughs> หรือผมจะกลับมาเสียใจทีหลังเหมือนกับ ทำ สล็อตไปหรือเปล่านะครับผม อันนี้ไม่ค่อยมี พลังโจมตีเลย เบามาก แต่ถึก อาศัยถึกเฉยๆ ผมมี อันนี้นะ ใบ รีอยู่หนึ่งครั้ง คือผมอยากได้หมดเลย อันนี้ก็อยากได้ ขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการ คือแย่สุด คือ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่อยากได้นี่สิ ที่ผมอยากได้นะ คืออันนี้ ลองมาเคยเนี่ย แล้วก็ไอ้นี่ แล้วอันสุดท้ายเลยนะ ก็คือไอ้นี่ ก็คือถ้าได้อันเนี้ยคือโชคดี โชคดีโคตรๆเลย แต่ถ้าได้อันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ ถ้าได้อันนี้ก็คือแย่ อันนี้คือโคตรแย่ <laughs> ซึ่งอยาก อยากให้ผมอัพไหม เป็นเก้าดาวอะ คอมเมนต์มาครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมหยุด เดี๋ยววันนี้ทำคลิปนี้ลงก่อน แล้วพรุ่งนี้ผมหยุดขายของ ก็จะทำคลิปตี พี วี พี ให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย